លឺគេទៅរំសឹកទៅស្រុកតាក្លាំងឯនោះចង់ថៃគុណតរ៉េឡើងថៃ
นี่มือสั่นพอใส่กล้องใส่กล้องสั้น
มันจำ
อันให้บันให้ทางครับบันให้
ได้
ใส่กล้องเตะบอลเตะกินสิ
ไปบอลห้องบ่
เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้
เจ้
เป็นทำวิดีโอ
เออ
ให้
กีคอมเนี่ยปีนี้อย่าพึ่งยกมิง
ตำพริกก่อนนะคะเพราะว่าตำพริกให้แม่ครัวหน่อย
กี่ ไปพึ่ง อาบัด
ไปตั้งแต่จับผมเองจับ
เออเนาะเออ
ที่ทำจะอมซอยโยเลตบรรณาใช่กันเนาะ โยแบบหยาบๆนะ
เอาไปทำ
นี่
ฝีมือการตำ
บอกคลั่งมันบ้านต้องบอกแต่ใจใช่คือที่บอกสิ ท่านผู้ชม
น่าจะตำบ่อยนะ
เหรอ ถ้าไม่บอนเอ็ดครั้งให้กีสั่งสุแม่ครัวสั่งว่า อย่าให้มันแหลกมากให้กำลังดีกำลังดี
จ้า
บ้านลองวิ่งกระบาลวัด
เนี่ยดูสิ มาต้นเอาทำอะไรไอ้พริกเนี้ยเอาทำอะไรเหรอ
ปั่นอยู่เลยปั่นอยู่เลย จะได้ปั้น เพื่อนนั่นอิจฉาเครื่องเขาได้ปะ
พ่อนะเป็นไง คุณต้น น่าไม่เป็น เป็นไง เป็นไงพ่อนะ
แต่กินเนี่ยถ่ายกินมันตรงกันหนูนะมัน
เออ
เกรงกระจนนานนใจเลยหนู
เป็นแม่พ่อนะเป็นไง เออพ่ออีพาไปให้
บรรยายมั่งสิ
พอหรือยัง
อย่าพอแล้วเดี๋ยวไปล้างมือก่อน ไม่ได้จำเหล็กไหน จำเหล็กไหนบอก
เนี่ย จ้า เวลาอย่ามันมุดละมุดได้หรอ
นี่ แดงแรดเลยพริกเรียบร้อย
เรียบร้อย
อันนี้คลุกเคล้ากับผัดหมี่เลยใช่ไหมน่ะ อ๋อ อะไรอ่ะ
คะน้าหมูกรอบค่ะ คะน้าหมูหิวบอง อร่อยไหม
อร่อย
ได้ปรุงเครื่องเลย
อืม จะผัดหมี่เด้อ มาวิ่งเด้อจ้ะมา อ๋อ <laughs>
โอ้ย
เตะ จ้ะอันนี้ผักขนมประกอบ อันนี้เตรียมเครื่องต้มยำนะครับ สีสันน่ากินมากเลยโห เนาะสึกแล้วใช่ไหมเนี่ย
หม้อลงค่ะ เอา
อ้าวเสร็จแล้วเหรอโอ้โห
ไปเลยค่ะ ขนอ
อืม
น้ำ เหนียวหรือเหนียวเกียวเหนียว ป้ากันเต็มเต็ม
นี่ใส่อะไรกันเนี่ย
ผัดไทยครับพี่
อ๋อ
อันนี้คะน้าหมูบด
บอก
น้ำหมูเหนียวอันนี้คะน้าหมูบดค่ะ
แล้วนี่จบแล้วนะ อืม ยัง <coughs> เติมน้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง
คั่วมะเขือไปก็รู้
<laughs>
ที่ไหนได้
เพิ่มปรุงของ
รับสนูล
น้ำเดือดแล้วได้แล้วเนี่ยน้ำเดือดได้ที่แล้ว เริ่มใส่หมี่
ไปไปไปเฮ้ย
ได้ อ๋อเออ เส้นหมี่เหนียวดีมากเลย
นี่ไม่มี
เนาะเส้นเหนียวดีมากเลย
ช่วยอยู่
<laughs> เกือบ มันกระเด็นกระดอน
ลมบันทำซุปก๋วยจั๊บอีก
บอก
จะทำตอนเย็น
อืม นั่นน่ะสิ
ต้องบักกระชอนแต่กระชอนแช่ตรำ
โอเค
มือสองเหรอ
<laughs> สีสันสวยงามมากเลย
ไม่อย่างนั้นจะไม่ทันคน
สวยสีสันสวยงามมากเลยโหน่ากินน่าทานเนื้อสดสด
เนื้อสัตว์สด
อ่ะ อ่ะจ้ะ อันนี้เติมต้มยำเนาะ
จ้า
โอ้ต้มยำ
น้ำยังไม่เดือดเลยพี่
เดี๋ยวก็เดือดแล้วล่ะแป๊บนึงเปิดแก๊สแล้วเดือดแล้วแหละ จ้า
จ้า โอ้ยมีครบ แดง
อันนี้ ดอกหอม ก่อนเขาชมประจำตัว
ไม่มีเวลาอะไรเลยพี่
ลาเลย อันนี้นี่ผัดอะไรต่อจ๊ะ
นี่ผัดอันนี้
อ๋อผัดต่อเนาะใช้เยอะหน่อย
แกง ผัดไม่ปลึด ครบอย่าง
ก่อนยังเดิน
ขาแม่ครัวน่ะ
ฮะ <laughs> ดูให้ดูเฉพาะด้านนี่บอกว่าให้ดูเฉพาะด้านนี้มา <laughs> ใช่เนาะ5 นาที ขอบคุณครับคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ เจอกันมันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เพื่อตอบ ยังจะพลิกต่อแก้วแก้ว
แป้งฟักแป้ง
แป้ง แม่
เดี๋ยวไปต้มจืด
แต่ช่วงนี้พลิกตลาดนะคะตลาด จะต้องฟัง
ฝักทองโอเค
เนี่ย ยัง อ๋อ ไอ้เมื่อเจ้ายังมั่นใจ
ไอ้พระที่มันมีอะไร